สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Aum Bellezza อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ้ำมี How to นะคะทำผมลอนสวยเป๊ะแบบนี้มาฝากค่ะ เพื่อนๆสามารถทำลอนแบบนี้นะคะ ไปงานบวชงานแต่งหรือจะไปงานใดๆก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆต้องการความเป๊ะนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะไปช้อปปิ้งนะคะ ไปกินข้าวแล้วก็ไปดูหนังกับแฟนค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลานะคะ อยู่นอกบ้านยาวนานมากๆเลยนะคะ อ้ำเลยต้องมีตัวช่วยพิเศษนะคะ ที่จะมาทำให้ลอนผมของอ้ำนั้น เป็นลอนสวยเป๊ะแบบนี้ตลอดทั้งวันค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่อ้ำขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเส้นผมของอ้ำนั้นผ่านการทำเคมีทำสีมาเยอะมากๆนะคะ ผมของอ้ำก็เลยเสียมากๆค่ะ อ้ำเลยต้องใช้ตัวนี้นะคะ มาปกป้องนะคะ เส้นผมของอ้ำจากความร้อนของเครื่องม้วนผมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตัวช่วยปกป้องเส้นผมของอ้ำจากความร้อนนะคะ แล้วก็ตัวช่วยที่จะทำให้ลอนผมของอ้ำนั้นอยู่ทรงเป็นลอนอย่างนี้ตลอดทั้งวันเป็นอะไรกันบ้างไปดูกันเลย Lesasha Heat Protecting and Curling Spray ตัวนี้นะคะจะช่วยปกป้องผมจากความร้อนของอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมได้สูงถึง 180 องศา และยังช่วยเคลือบเส้นผมให้ลอนผมเด้งสปริงตัวสวยอยู่ทรงอย่างยาวนาน มีสารบำรุงจากโปรวิตามิน B5 และว่านหางจระเข้ช่วยบำรุงผมให้นุ่มลื่นมีน้ำหนักและสุขภาพดี มีสารสกัดจากอัญมณีทัวมาลีนช่วยให้ผมเรียบลื่นพร้อมล็อกความชุ่มชื่นให้กับเส้นผม ตัวต่อมา Lesasha Natural Hold Fixing Spray ตัวนี้มีสารสกัดจากทัวมาลีน ช่วยปกป้องผมจากความร้อนให้ผมเป็นประกายเงางาม และช่วยให้ลอนผมอยู่ทรงตลอดทั้งวันอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยเพิ่ม volume ให้กับทรงผม ให้ผมไม่ลีบแบน ไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบขาวระหว่างวัน ขณะใช้จะมีกลิ่นหอมจากดอกไม้ฝรั่งเศส และไม่มีกลิ่นฉุนของแอลกอฮอล์ค่ะ เริ่มแรกนะคะอ้ำจะใช้ตัวนี้ค่ะ Lesasha Heat Protecting and Curling Spray นะคะ ในการฉีดปกป้องเส้นผมจากความร้อนค่ะ โดยการฉีดห่างจากเส้นผมประมาณ 15-20 เซนติเมตรนะคะ หลังจากฉีดสเปรย์นะคะ ทั่วเส้นผมแล้วนะคะ ก็ใช้มือค่ะลูบนะคะ ให้กระจายตัวให้ทั่วเส้นผมนะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการปกป้องความร้อนจากตัวอุปกรณ์นะคะ เครื่องม้วนผมนั่นเองค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ จนผมรู้สึกว่าแห้งหรือว่าหมาดนะคะ เราก็จะเริ่มม้วนกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จับช่อผมหน้าขึ้นมาช่อหนึ่งแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ วางลงแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลอนผมสวยเก๋แบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลอนแบบนี้นะคะ ข้อดีของเจ้าตัวสเปรย์ที่เราใช้นะคะมันทำให้ผมเราไม่ค่อยติดแล้วทำให้เรารีดเราลื่นง่ายขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ทำการนะคะม้วนผมลอนสำหรับไปออกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสาวๆที่ชอบลอนแบบนี้ก็สามารถไปแบบนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าสาวๆต้องการผมที่มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ก็รอให้ผมรู้สึกว่าเย็นนิดนึงนะคะเราก็ทำการสางค่ะก็สางแบบนี้นะคะ ก็จะได้ผมสวยเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะได้ทรงแบบนี้ค่ะ ก็พร้อมไปออกงานแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราทำการม้วนผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่อ้ำจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Lesasha Natural Hold Fixing Spray นะคะเพื่อทำให้ลอนของเรานั้นอยู่ทรงตลอดทั้งวันยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะก็ นี่ค่ะตั้งไกลสักประมาณ 15-20 เซนติเมตรนะคะเราก็ฉีดลงไป และตอนนี้นะคะอ้ำก็ทำการฉีดนะคะเจ้าตัว Lesasha Natural Hold Fixing Spray เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตว่าลอนผมอ้ำนั้นยังดูสวยเป็นธรรมชาตินะคะไม่แข็งกระด้างนะคะไม่เป็นคราบขาวนะคะแล้วก็ มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวก็ขอตัวไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาหลังจากนั้นมาดูกันว่าผมอ้ำยังเป็นลอนสวยงามอยู่แบบนี้หรือเปล่า และตอนนี้นะคะอ้ำก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหลังจากไปผจญภัยมาทั้งวันเลยนี่ผมของอ้ำนะคะก็ยังเป็นลอนอยู่นะคะยังสวยงามอยู่นะคะแต่ว่าลอนมันจะมีการคลายตัวออกไปเล็กน้อยนะคะไม่ได้สวยเป๊ะเหมือนเดิมนะจ๊ะฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะมันจะมีบางอันนะคะที่โดนเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีการคลายตัวไปบ้างพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลอนผมของเราห้ามโดนน้ำห้ามโดนเหงื่อนะจ๊ะถ้ามันโดนความชื้นโดนเหงื่อโดนอะไรเงี้ย ลอนมันจะคลายนะคะมันจะไม่ทรงประสิทธิภาพ 100% เหมือนเดิมนะจ๊ะซึ่งวันนี้นะคะอ้ำก็ไปเซ็นทรัลนะคะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มาเยอะพอสมควรแล้วก็ไปคีบตุ๊กตามาด้วยเอามาอวดตึ้ง อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมได้มา2ตัวนะคะนี่น่ารักมากๆเลยแล้วก็ลิงสีแดงน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เสือเป็นเสือสีเหลืองนะคะหน้าตาเบลๆน่ารักจูบุจูบุ แล้วก็มีกระต่ายนะคะเป็นกระต่ายสีฟ้าขาวชมพูนะคะค่อนข้างหวานมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังได้ตัวหมีสีชมพูมาด้วย ดูสีชมพูหวานหวานเนาะแล้วก็มีนี่ค่ะเป็นน้องแมวนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นแมวที่ตาโตมาก และสิ่งที่อ้ำใช้ในวันนี้นะคะมี2ตัวนี้เท่านั้นนะจ๊ะเดี๋ยวอ้ำจะขึ้นรายละเอียดเว็บไซต์ไว้ให้ข้างใต้นะคะพร้อมราคานะคะราคาอาจจะไม่ตามนี้ 100% แล้วแต่นะครับช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะหรือว่าสาวๆคนไหนที่สะดวกไปซื้อเองนะคะก็ลองไปดูที่เซ็นทรัลได้นะจ๊ะวันนี้นะคะเดี๋ยวอ้ำก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะสาวๆอย่าลืม Subscribe Channel อ้ำด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย